พระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทย เล่มที่ 12 สุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มูลปัณณศาสตร์ วัมมิกสูตร ข้อ 289 ว่าด้วยปริศนาจอมปลวก ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถีก็โดยสมัยนั้นแล ท่านพระกุมารกัสสปะพักอยู่ที่ป่าอันธวัน ครั้งนั้นเทวดาองค์หนึ่งมีวรรณะงาม เมื่อราตรีล่วงปฐมยามแล้ว ยังป่าอันธวันทั้งสิ้นให้สว่าง เข้าไปหาท่านพระกุมารกัสสปะถึงที่อยู่ได้ยืนณที่ควรสวนข้างหนึ่ง ได้กล่าวกับท่านพระกุมารกัสสปะดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุจอมปลวกนี้พ่นควันในกลางคืน ลุกโพลงในกลางวัน พราหมณ์ได้กล่าวอย่างนี้ว่า พ่อสุเมธะ เจ้าจงเอาสาตาไปขุดดู สุเมธะเอาสาตาขุดลงไป ได้เห็นลิ่มสลัก จึงเรียนว่าลิ่มสลักขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่า พ่อสุเมธะ เจ้าจงยกลิ่มสลักขึ้นเอาสาตาขุดดู สุเมธะเอาสาตาขุดลงไป ได้เห็นอึ่งจึงเรียนว่าอึ่งขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่า พ่อสุเมธะ จงยกอึ่งขึ้น เอาสตาขุดดู สุเมธะเอาสตาขุดลง ได้เห็นทางสองแพร่งจึงเรียนว่าทางสองแพร่งขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่า พ่อสุเมธะ เจ้าจงกลทางสองแพร่งเสีย เอาสตาขุดดู สุเมธะเอาสตาขุดลงไป ได้เห็นหม้อกรองน้ำด่าง จึงเรียนว่าหม้อกรองน้ำด่างขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่า พ่อสุเมธะ เจ้าจงยกหม้อกรองน้ำด่างขึ้น เอาสตาขุดลง สุเมธะเอาสตาขุดลงไป ได้เห็นเต่าจึงเรียนว่าเต่าขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่า พ่อสุเมธะ เจ้าจงยกเต่าขึ้น เอาสตาขุดดู สุเมธะเอาสตาขุดลงไป ได้เห็นเขียงหั่นเนื้อ จึงเรียนว่าเขียงหั่นเนื้อขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่า พ่อสุเมธะ เจ้าจงยกเขียงหั่นเนื้อขึ้น เอาสตาขุดดู สุเมธะเอาสตาขุดลงไป ได้เห็นชิ้นเนื้อ จึงเรียนว่าชิ้นเนื้อขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่า พ่อสุเมธะ เจ้าจงยกชิ้นเนื้อขึ้น เอาสตาขุดดู สุเมธะเอาสตาขุดลงไป ได้เห็นนาคจึงเรียนว่านาคขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่า นาคจงอยู่ เจ้าอย่าเบียดเบียนนาคเลย จงทำความนอบน้อมต่อนาคดูก่อนภิกษุ ดูก่อนภิกษุท่านพึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคแล้วทูลถามปัญหา15ข้อเหล่านี้แล ท่านพึงทรงจำปัญหาเหล่านั้นตามที่พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ ดูก่อนภิกษุข้าพเจ้าย่อมไม่เห็นบุคคลในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ ที่จะยังจิตให้ยินดีในการพยากรณ์ปัญหา เหล่านี้นอกจากพระตถาคตหรือสาวกของพระตถาคต หรือเพราะฟังจากสำนักนี้เทวดานั้นกล่าวคำนี้ได้แล้วได้หายไปในที่นั้นแล ครั้งนั้นแลท่านพระกุมารกัสสปะเมื่อราตรีนั้นล่วงไปแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วอภิวาถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อคืนนี้เทวดาองค์หนึ่งมีวรรณะงามยิ่งราตรีล่วงปฐมยามไปแล้วยังป่าอันธวันทั้งสิ้นให้สว่างแล้ว เข้าไปหาข้าพระองค์ถึงที่อยู่ยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่งได้กล่าวกับข้าพระองค์ว่าดูก่อนภิกษุจำปลวกนี้พ่นควันในเวลากลางคืนลุกโพลงในเวลากลางวันพราหมณ์ได้กล่าวอย่างนี้ว่าพ่อสุเมธะ เจ้าจงเอาสตาขุดดูพระสุเมธะเอาสตาขุดลงไปได้เห็นลิ่มสลักจึงเรียนว่าลิ่มสลักขอรับพราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่าพ่อสุเมธะเจ้าจงยกลิ่มสลักขึ้นเอาสตาขุดดู พระสุเมธะเอาสตาขุดลงไปได้เห็นอึ่งจึงเรียนว่าอึ่งขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่าพ่อสุเมธะเจ้าจงยกอึ่งคืออึ่งขึ้นเอาสตาขุดดูพระสุเมธะเอาสตาขุดลงไปได้เห็นทางสองแพร่งจึงเรียนว่าทางสองแพร่งขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่าพ่อสุเมธะเจ้าจงกลนทางสองแพร่งเสียเอาสตาขุดดู สุเมธะเอาสตาขุดลงไปได้เห็นหม้อกรองน้ำด่างจึงเรียนว่าหม้อกรองน้ำด่างขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่าพ่อสุเมธะเจ้าจงยกหม้อกรองน้ำด่างขึ้นเอาสตาขุดดู สุเมธะเอาสตาขุดลงไปได้เห็นเต่าจึงเรียนว่าเต่าขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่าพ่อสุเมธะเจ้าจงยกเต่าขึ้นเอาสตาขุดดู สุเมธะเอาสตาขุดลงไป ได้เห็นเขียงหั่นเนื้อจึงเรียนว่าเขียงหั่นเนื้อขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่าพ่อสุเมธะเจ้าจงยกเขียงหั่นเนื้อขึ้นเอาสตาขุดดู สุเมธะเอาสตาขุดลงไปได้เห็นชิ้นเนื้อจึงเรียนว่าชิ้นเนื้อขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่าพ่อสุเมธะเจ้าจงยกชิ้นเนื้อขึ้นเอาสตาขุดดู สุเมธะเอาสตาขุดลงไปได้เห็นนาคจึงเรียนว่านาคขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่านาคจงอยู่เถิดเจ้าจงอย่าเบียดเบียนนาคเลย จงทำความนอบน้อมต่อนาค ดูก่อนภิกษุ ท่านพึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทูลถาม ปัญหา15ข้อเหล่านี้แล ท่านพึงทรงจำปัญหาเหล่านั้นตามที่พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ดูก่อนภิกษุข้าพเจ้าย่อมไม่เห็นบุคคลในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ที่จะยังจิตให้ยินดีด้วยการพยากรณ์ปัญหาเหล่านี้นอกจากพระตถาคตหรือสาวกของพระตถาคตหรือ พระฟังจากสำนักนี้ เทวดานั้นครั้นกล่าวคำนี้แล้วได้หายไปในเวลานั้นแล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอแล ชื่อว่าจอมปลวก อย่างไรชื่อว่าพ่นควันในกลางคืนอย่างไรชื่อว่าลูกโพลงในกลางวันอะไรชื่อว่าพราหมณ์อะไรชื่อว่าสุเมธะอะไรชื่อว่าสัตตา อย่างไรชื่อว่าการขุดอะไรชื่อว่าลิ่มสลักอะไรชื่อว่าอึ่งอะไรชื่อว่าทางสองแพร่ง อะไรชื่อว่าหม้อกองน้ำด่างอะไรชื่อว่าเตา อะไรชื่อว่าเขียงหั่นเนื้ออะไรชื่อว่าชิ้นเนื้ออะไรชื่อว่านาคดังนี้ ข้อ291พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ปัญหา15ข้อ พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่าดูก่อนภิกษุคำว่าจอมปลวกนั้นคือนั้นเป็นชื่อของกายนี้อันประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่ทั้งสี่ ซึ่งมี มารดาบิดาเป็นแดนเกิดเจริญด้วยข้าวสุกและขนม เจริญด้วยข้าวสุกและขนม กุมสะไม่เที่ยงต้องอบรมต้องนวดเฟ้น มีอันทำลายและกระจัดกระจายไปเป็นธรรมดาปัญหา ข้อว่าอย่างไรชื่อว่าพ่นควันในเวลากลางคืนนั้นดูก่อนภิกษุได้แก่การที่บุคคลปรารภการงานในกลางคืนแล้วตึกถึง ตรองถึงในเวลากลางคืนนี้ชื่อว่าพ่นควันในเวลากลางคืน ปัญหาข้อว่าอย่างไรชื่อว่าลุกโพง ในกลางวันนั้นดูก่อนภิกษุได้แก่การที่บุคคลตรึก ถึงตรองถึงการงานในกลางวันคืน แล้วย่อมประกอบการงานในกลางวันด้วยกายวาจานี้ชื่อว่าการลุกโพงในกลางวัน ดูก่อนภิกษุคำว่าพราหมณ์นั้น เป็นชื่อของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่าสุเมธะนั้นเป็นชื่อของเสขภิกษุคำว่าสาตานั้นชื่อว่าปัญญาอันประเสริฐคำว่าจงขุดนั้น เป็นชื่อของการปรารภความเพียรคำว่าหลักสลิ่มนั้นเป็นชื่อของอวิชชา คำนั้นมีอธิบายดังนี้ว่าพ่อสุเมธะเจ้าจงใช้ปัญญา เพียงดังศาตรายกลิ่มสลักขึ้น คือจงละอวิชชาเสียจงขุดมันเสีย จงขุดมันขึ้นเสียคำว่าอึ่งนั้น เป็นชื่อแห่งความคับแค้น ด้วยสามารถความโกรธ คำนั้นมีอธิบายดังนี้ว่าพ่อสุเมธะเจ้าจงใช้ปัญญาเพียงดังสัตตายกอึ่งขึ้นเสียคือจงละความคับแค้นด้วย สามารถความโกรธเสียจงขุดมันเสียคำว่าทางสองแพร่งเป็นชื่อ แห่งวิจิกิจฉา คำนั้นมีอธิบายดังนี้ว่าพ่อสุเมธะเจ้าจงใช้ปัญญาเพียงดังสตากลทางสองแพร่งเสีย คือจงละวิจิกิจฉาเสียจงขุดมันเสียคำว่าหม้อกรองน้ำด่างนั้น เป็นชื่อของนิวรณ์ห้าคือ กามฉันทะนิวรณ์พยาบาทนิวรณ์ถีนมิทะนิวรณ์ อุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์ ดังนั้น มีอธิบายดังนี้ว่าพ่อสุเมธะ เจ้าจงใช้ปัญญาเพียงดังสรตายกหม้อกรองน้ำด่างขึ้นเสียจงละนิวรณ์ห้าเสียจงขุดขึ้นเสีย คำว่าเต่านั้น เป็นชื่อของอุปทานขันธ์ห้าคือ รูปูปาทานขันธ์ เวทนู ปาทานขันธ์สัญญูปาทานขันธ์ สังขารูปาทานขันธ์ วิญญาณูปาทานขันธ์คำนั้นมีอธิบายดังนี้ พ่อสุเมธะเจ้าจงใช้ปัญญา เพียงดังสตายกเตาขึ้นเสียคือจงละอุปทานขันธ์ห้าเสียจงขุดขึ้นเสีย คำว่าเขียงหั่นเนื้อ นั้นเป็นชื่อของกามคุณห้าคือ รูป อันจะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเป็นรูปที่น่ารักประกอบด้วยกามเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด เสียงอันจะพึงรู้แจ้งด้วยโสต กลิ่น อันจะพึงรู้แจ้งด้วยฆานะละถึงรสจะพึงรู้แจ้งด้วยชิวหาละถึง โผฏฐัพพะอันจะพึงรู้แจ้งด้วยกาย น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเป็นรูปที่น่ารักประกอบด้วยกามเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด คำนั้นมีอธิบายดังนี้ว่าพ่อสุเมธะเจ้าจงใช้ปัญญาเพียงดังสตายกเขียงหั่นเนื้อ ยกเขียงหั่นเนื้อเสีย คือจงละกามคุณห้าเสียจงขุดขึ้นเสียคำว่าชิ้นเนื้อนั้น เป็นชื่อของนันทิราคะคำอธิบายมีดังนี้ว่าพ่อสุเมธะเจ้าจงใช้ปัญญาเพียงดังสตายกชิ้นเนื้อ ขึ้นเสียคือจงละนันทิราคะจงขุดขึ้นเสียคำว่านาคนั้น เป็นชื่อของภิกษุผู้ขีณาสพ คำนั้นมีอธิบายดังนี้ว่านาค จงหยุด อยู่เถิด เจ้าอย่าเบียดเบียนนาค จงทำความนอบน้อมต่อนาคดังนี้พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพุทธพจน์นี้แล้ว ท่านพระกุมาร กัสสปะมีใจชื่นชมเพลิดเพลินภาษิตของพระผู้มีพระภาคดังนี้แลจบ วัมมิกะสูตรที่3